เชิญบนเวทีครับปรบมือหน่อยครับ โอเคเชิญครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะอาจารย์แล้วก็ลูกๆนะคะ ที่จะแสดงต่อไปนี้จะเป็นเต้นบาร์สโลปประกอบเพลง 3อ2สนะคะ ซึ่งคนที่แต่งจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ชื่อพ่ออานนท์สุขใจนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่10บ้านใหม่พัฒนาตำบลสร้างถ่อน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งร่วมกับพ่อบัวลาลอยหานะคะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขอยู่ที่รพสตเคียงใหญ่นะคะ โดยการเรียบเรียงเสียงประสานแล้วก็อัดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาใช้ในการออกกำลังกายของบ้านใหม่พัฒนาในการทำนวัตกรรมของน้องพาน้องฟิวแล้วก็อามีนนะคะ ถ้าหนูๆนะคะอยากจะเป็น FC ของพ่อบัวลาลอยหานะคะ ให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ ไปที่ YouTube search คำว่าหมอบัวลาพาเพลินนะคะ พอเจอแล้วก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ลูกๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เชิญฟังลำเต้ยกันหนอเชิญฟังลำเต้ยกันหนอ3อ2สนั้นพอประมาณเพื่อลดโรคเก่าเบาหวานลดความดันน้ำตาลก็ได้แต่ต้องเข้าใจลดหวานมันเค็มแต่ต้องเข้าใจลดหวานมันเค็ม ข้อหนึ่งก็คืออาหารรับประทานพอดีเติมเต็มคุณหมอก็ให้คุมเข้มรสหวานมันเค็มเป็นอันตรายถึงขั้นไตวายคนลุกคนพอง ข้อที่สองลองฟังทางนี้อารมณ์ดีบ่เครียดข่มง่ายหญิงและชายเปิดใจให้กวงให้กกผู้ให้กวงให้กวงเด้อเจ้าจังสีงามข้อที่สามฟังไว้ออกกำลังกายสิแข็งแรงทุกส่วนหุ่นกะงามสิบ่อืดบ่อ้วนถามอส่วนเขาใส่กันกินอาหารพื้นบ้านจำปนแจวแพ้วผักกินปลาให้เป็นหลักกินผักให้เป็นยาอยู่หัวให้หนาเฮามีไว้ให้ห่างไกลของมีสารเล่งก็เกิดมาเล่งโรคภัยต่างๆให้ถอยห่างออกไว้ เด้อเจ้าจังสีดี ยังมีอีกสองสอนั้นนาสอนั้นคือสุราอยู่ในศีลห้าข้อ พิจารณาองค์สัมมาตรัสไว้หนอ บั่นทอนชีวิตหลงเดินทางผิดเข้าสองสอ บุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดนั่นละนออนาคตอนางอเจ้าสิไปต่อมาลองงองแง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 งงองงองแงงงองแงงงองแงง หักแพงร่างกายเอาไว้ หักแพงร่างกายเอาไว้เส้นอยู่ไม้ฝึกใจให้เที่ยงคิดให้ทีนอละวีให้เกี้ยงคันคิดบ่ทีนอละวีบ่เกี้ยงมันสิยุ่งแม่นเมื่อรุ่นนั้นละนาละนวลในนี่นาละนอนวลในนี่นอละพ่อสตหมอสมเกียรติเพิ่นซีหมอมาฮีดนอำนาจเจริญเพิ่นแจ้งอยู่ดีมีแห่งสู่คนเด้อร่างกายแข็งแรงให้มาฟอนร่างกายแข็งแรงให้มา ฟอน ยังมีอีกสองสอนั้นนาสอนั้นคือสุราอยู่ในศีลห้าข้อ พิจารณาองค์สัมมาตรัสไว้หนอ บั่นทอนชีวิตหลงเดินทางผิดเข้าสองสอ บุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดนั้นละนออนาคตอนางอเจ้าสิไปต่อมาลองงองแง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 ง งองแงงมาลองงองแงง หักแพงร่างกายเอาไว้ หักแพงร่างกายเอาไว้เส้นอยู่ไม้ฝึกใจให้เที่ยงคิดให้ทีนอละวีให้เกี้ยงคันคิดบ่ทีนอละวีบ่เกี้ยงมันสิยุ่งแม่นเมื่อรุ่นนั้นละนาผู้นั้นในนี่นา ละนอผู้นวลในนี่นอละพ่อสตหมอสมเกียรติเพิ่นสีหมอมาฮีดดอำนาจเจริญเพิ่นแจ้งอยู่ดีมีแห่งสุคนเด้อร่างกายแข็งแรงให้มาฟอนร่างกายแข็งแรงให้มา ฟอน ยังมีอีกสองสอนั้นนาสอนั้นคือสุราอยู่ในศีลห้า ข้อ พิจารณาองค์สัมมาตรัสไว้หนอ บั่นทอนชีวิตลงเดินทางผิดเข้าสองสอ บุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดนั่นละนออนาคตอนางอเจ้าสิไปต่อมาลองงองแงง งองแงงงองแงงงองแงง งองแงงมาลองงองแงง หากแพงร่างกายเอาไว้ หากแพงร่างกายเอาไว้เส้นอยู่ไม้ฝึกใจให้เที่ยงคิดให้ทีนอละวีให้เกี้ยงคันคิดบ่ทีนอละวีบ่เกี้ยงมันสิยงแม่นเมื่อรุ่นนั้นละนาผู้นั้นในนี่นา ละนอผู้นวลในนี่นอละพ่อสตมสมเกียรติเพิ่นสีมอมาอีดดอำนาจเจริญเพิ่นแจ้งอยู่ดีมีแห่งสุหุ่นเด้อร่างกายแข็งแรงให้มาฟอนร่างกายแข็งแรงให้มา ฟอน
ถ้ามีอะไรที่จะให้แม่ๆช่วยนะคะ ยินดีรับใช้ทุกงานทุก เวลานะคะไม่มีอะไรที่อสมแล้วก็ CG สร้างถ่อในทำไม่ได้นะคะ จิตอาสารับใช้ทุกที่ทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
คุณแม่นะคะชื่อทับทิมลอยหาเป็นนักวิชาการสาธารณสุขอยู่ที่รพสตสร้างถ่อในค่ะ
ค่ะขอบพระคุณทางทีมอาจารย์พี่เลี้ยงแล้วก็แม่แม่อสมมากๆเลยนะคะขออนุญาตได้ให้ท่านประธานหลักสูตรนะคะได้มอบเกียรติบัตรนะคะให้กับทางทีมรพสตสร้างถ่อในนะคะขอเรียนเชิญนำทีมโดยอาจารย์พี่เลี้ยงแล้วก็แม่แม่อสมด้านบนทุกท่านเลยนะคะพี่เลี้ยงนะคะและทางแม่แม่อสมด้านบนเลยค่ะ เป็นทีมปิดท้ายที่สวยงามนะคะอ่อนช้อยนะคะและสนุกสนานไปในทีเดียวด้วยนะคะ มาครับมาครับไม่ต้องลองครับ
วันนี้เหลือให้ลองให้อยู่ตลอด
<laughs> พอไหมเอ่ย
เชิญพ่อบัวด้วยค่ะ
ไปช่วยพี่ช่วยพาเข้ามาถ่ายรูปดีลูก
มีนค่ะแล้วก็ฟิวอยู่ไหนอะลูก
ฟิวไปไหนแล้วครับ มาด้วยมาด้วย
จู
นั่งข้างล่างนี่ก็ได้
ถ่ายรูปแม่หน่อยค่ะจู
มาข้างหน้านี่ลูกข้างหน้าข้างหน้าได้ข้างหน้าได้ อ่า ปิดท้ายด้วยความสนุกสนานนะคะบทเพลง3อ2สนะคะพร้อมท่าเต้นนะคะ สุดยอดมากๆเลยอ่ะ mini heart ไหมคะ mini heart หน่อยอ่ะกดไลค์ก่อนเหรอคะอ่ะกดไลค์ก่อนก็ได้ค่ะกดไลค์นะคะ mini heart ค่ะ ฟิล เร็ว사랑해 โอเคค่ะ เอาเร็ว사랑해หน่อย사랑해 น่ารักนะคะ ขอบพระคุณทางทีมอาจารย์พี่เลี้ยงนะคะและทางแม่แม่อสมที่มาปิดท้ายด้วยความสนุกสนานนะคะกับเวทีโครงการฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพสาธารณสุขในวันนี้ค่ะ
ค่ะดอกไม้บาน เด็กๆมาถ่ายรูปกับแม่ไหมคะ มีรุ่นรวมรุ่นรวมรุ่น
โอเคก็น่าจะสมบูรณ์ในทุกๆกิจกรรมสำหรับการปัจฉิมนิเทศการฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพสาธารณสุขนะครับสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับประจำปีการศึกษา 2566 นะครับพวกเราสามารถทำหน้าที่มาถึงตรงนี้ได้อย่างครบถ้วนนะครับแล้วเราก็จะมีความสุขด้วยกันในการเดินทางไปที่นครสวรรค์แล้วก็มีความสุขด้วยการรับรางวัลที่นครสวรรค์เช่นเดียวกันครับขอบคุณทุกคนครับเดินทางกลับไปที่ในเมืองอย่างมีสวัสดิภาพใครจะไปฉลองบ้างครับคืนนี้ ของชุมชนไม่ได้เห็นความเสียสละความมีจิตอาสาความตั้งใจของชุมชนนะครับ ตลอดการฝึกพวกเราคงจะได้เห็นภาพแบบนี้ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ อาจารย์พี่เลี้ยงหลายๆท่านอยู่กับพวกเราตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายก็มีบางท่านมาช่วงบ่ายก็อยู่จนถึงแล้วเสร็จอาจารย์หมดอยู่แต่ด้านหน้าไม่เห็นข้างหลังนะครับอาจจะ ดูนักศึกษาลืมดูว่ามีพี่เลี้ยงอยู่ไว้เอาตัวตนที่แท้จริงออกมาให้อาจารย์พี่เลี้ยงเห็นก็ต้องขออภัยนะครับอาจจะมีดูนักศึกษาบ้างนะครับแต่ว่าโดยเจตนาเพื่อว่าที่ วันนี้ การให้คะแนนเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่เป้าหมายจริงคือต้องการให้งานออกมาเป็นงานที่จะพร้อมไปที่นครสวรรค์แปลว่าเราจะต้องทำให้ส่วนของการมีส่วนร่วมของชุมชนซึ่งหมายถึงอสม.
ซึ่งหมายถึงแกนนำสุขภาพในชุมชน เครือข่ายอื่นๆใดๆในชุมชน มันโดดเด่นออกมา ห้องไหนอยู่ในใครที่ไปอยู่ในห้อง well-being แปลว่าเราจะต้องนำเสนอผลของโปรแกรมที่ส่งผลต่อภาวะสุขภาพที่ดีขึ้นให้ชัด ต้องรู้ว่าอะไรนะเมื่อ